นักปฏิบัติธรรม ต้องมีสติ รู้ทัน จิตของตนเองอยู่เสมอ ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องมีสติ รู้ทันจิตใจของตนเองอยู่เสมอ จึงจะใช้ได้ ถ้าไม่มีสติรู้ทัน จิตใจของตนเองนี่ ก็ไม่รู้จะปฏิบัติธรรมไปยังไงมันไม่มีที่ไปเลย เพราะว่าธรรมะมันเกิดที่จิต กุศล มันก็เกิดที่จิต อกุศลมันก็เกิดที่จิต ถ้าไม่รู้จักจิตตนเอง ก็ปฏิบัติธรรมไปไม่เป็นเหมือนกัน เราไปแบบมั่วๆแบบไร้ทิศทาง เราสังเกตเห็นว่า ผู้ปฏิบัติธรรม ตามเห็นมาหลายๆที่ตามสื่อก็ดีหลายวัดก็ดี ส่วนมากเลยไม่มีสติ รู้ทันจิตใจตัวเองนะปล่อยให้ อกุศลครอบงำ เมื่อมันครอบงำนานๆแล้วก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอกุศล เมื่อไม่รู้เป็นอกุศล ก็ถูก อกุศลนั่นแหละ พาไป ทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไปพูด ในสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัย แล้วก็ ถึงความเสื่อม แต่ก็ไม่รู้ตัวเองกำลังเดินในทางเสื่อมเพราะมันไม่รู้จักจิตนั่นเอง เราต้องมีสติรู้จิตของเรา ว่าธรรม ที่ปรากฏในจิตของเราเนี่ยเป็นกุศลหรืออกุศล มันเป็นโทษหรือไม่เป็นโทษ เป็นธรรมควรเสพหรือไม่ควรเสพ เป็นธรรมเลวหรือธรรมประณีต เป็นธรรมฝ่ายดำหรือฝ่ายขาว ต้องมีสติ รู้จิตเองอยู่เสมอ จึงจะสามารถปฏิบัติธรรม ไปได้อย่างถูกต้อง ถ้าไม่รู้ทันใจตัวเองแล้วก็มันจะพอกพูนแต่กิเลส อย่างเช่นกิเลสสามกองเนี่ยโลภะ โทสะโมหะ หรือจะเรียกถ้าสำหรับพระท่านชอบเรียกว่าราคะโทสะโมหะ เราสังเกตนักปฏิบัติธรรมนี่ถูกครอบงำด้วยสิ่งเหล่านี้ก็ไม่รู้ อย่างเช่นเกิดโลภะครอบงำ ก็ไม่รู้นะ บางคน ก็แสวงหา ลาภยศสรรเสริญ สั่งสมปัจจัยสี่แย่งปัจจัยสี่กัน ทะเลาะก่อวิวาทกัน นี่เราพวกนี้ไม่รู้จักโลภะ บางคนก็ถูกโทสะครอบงำ เมื่อถูกโทสะครอบงำแล้วก็ ประพฤติไปตามโทสะ จนเกิดความเสียหายแก่ตนก็ไม่รู้ ทำไปด้วยร่างโทสะพูดด้วยโทสะ เราเห็นอยู่เรื่อยๆหรอก หลายๆที่แม้ตามสื่อก็ดี บางทีนักปฏิบัติธรรม บางทีก็แม้แต่พระบางทีก็เห็นฟ้องร้องกัน ทะเลาะกันออกสื่อพวกนี้ เป็นสำนักปฏิบัติด้วย อันนี้มันบ่งบอกเลยว่า ไม่รู้เลยว่าปฏิบัติธรรมคืออะไร ถ้ารู้ว่าทะเลาะกันมันเป็นพื้นฐานของโทสะ ไม่ดีควรละเป็นอกุศลควรละมันก็จบนะไม่มีการทะเลาะ ไม่มีการฟ้องร้องกัน หรือหลายๆที่หลายๆสถานธรรม นักปฏิบัติถูกโทสะครอบงำ เราไม่รู้จักยกตัวอย่างโทสะมันง่ายดี มันเป็นกิเลสที่ชัดโทสะนะ เมื่อเกิดโทสะขึ้นมา ก็ไปนินทากันเพื่อทำลายกันนี่พวกนี้เกิดจากโทสะเท่านั้นแหละ ไปว่าร้ายกัน ไปกลั่นแกล้งกัน ไม่ชอบหน้ากันพวกนี้มีแต่โทสะเท่านั้น เมื่อโทสะเกิดขึ้นแล้วไม่รู้ทันเนี่ย มันก็สั่งสมแต่โทสะ ธรรมะมันก็เกิดไม่ได้ เพราะว่าโทสะเมื่อเกิดขึ้นมันก็สั่งสมเป็นอนุสัย มันก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น มันเพิ่มแต่อกุศล เมื่ออกุศลถูกเพิ่มเพิ่มกุศลมันก็เกิดไม่ได้ เราจึงจะเห็นว่าหลายๆคน ถูกโทสะครอบงำก็ไม่รู้ แล้วก็บ่นให้เพื่อน แล้วก็บ่นให้คนนู้นคนนี้ แล้วก็ทะเลาะคนนู้นคนนี้ ในครั้งที่ใส่ชุดขาวปฏิบัติธรรม มันน่าสงสารนะ บุคคลเช่นนี้ก็เข้าใจตัวเองปฏิบัติธรรมมาถือศีลให้เขา แต่ครูอาจารย์มองไปแล้วไม่ใช่ปฏิบัติธรรมมันปฏิบัติกิเลส ในทุกนาทีก็มีแต่โทสะนะมันปฏิบัติกิเลสมันสั่งสมโทสะ หน้างอหน้ามุ้ยอยู่นั่นนะ อึนอึนเลย แต่บางคนเป็นเช่นนั้นก็ไม่รู้จักตนเอง ไม่ดีเลยนะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าสั่งสมมากๆนะไปนรกนั่นนะ ทุกครั้งที่เกิดปฏิฆะเกิดความโกรธเกิดโทสะก็ดีคือไม่พอใจนั่นแหละ นั่นให้รู้ทันว่าเป็นอกุศล อย่าไปครอบงำไปนาน รู้ทันได้ท่านี้ก็ถือว่าเริ่มต้นปฏิบัติได้แล้ว ถ้ารู้ไม่ทันบางคนก็ มาวัดทีไรก็ ปฏิฆะแต่เพื่อนนั่น โกรธนั่นแหละหงุดหงิดนั่นแหละ ก็เลยปฏิบัติธรรมไม่ไปกับเขาเขาไปถึงไหนแล้วตัวเองยังติดไฟนรกอยู่ อันนี้ยกตัวอย่างให้หลายๆที่จะเป็นเช่นนี้ ตามเห็นมา ทะเลาะกัน แม้แต่ต่างสำนักบางทีก็ทะเลาะกันกลั่นแกล้งกันโจมตีกันพวกนี้เป็นโทสะทั้งนั้น ถ้าไม่รู้สิ่งเหล่านี้เราจะไปรู้สิ่งไหนในการปฏิบัติธรรม เมื่อโทสะก็งำไม่รู้เลยมันก็หมดทางจะไปแล้วแหละ ทำไมจะปฏิบัติไปไงโทสะ ขี่คอยังไม่รู้ว่าเป็นอกุศลเนาะ อาจารย์พูดว่านักปฏิบัติธรรมมันต้องมีสติรู้ทันจิต ว่าเป็นกุศลหรืออกุศล ถ้ารู้ได้อย่างนี้เนี่ยเป็นต้นทางของการปฏิบัติ ยกตัวอย่างนี้โทสะเกิดขึ้นนะถ้า ใครฟังเข้าใจ รู้ทันโทสะที่มันเกิด ไม่ต้องทำอะไรรู้เฉยๆไม่ต้องไปละมันหรอกถ้าเรามีสติรู้นะ สติเราถูกต้องจิตตั้งมั่นขึ้นมาโทสะมันจะหายไปเอง ทำไมจึงหายเราจะรู้ด้วยตนเอง ขณะโทสะมันเกิดเนี่ยเรารู้ทันมันดับรู้ทันมันดับ รู้ทันบ่อยๆเราจะเห็นว่าโอ้โทสะเนี่ย มันไม่ใช่ของเรา มันมีเหตุมันจึงเกิด ถ้าเห็นเหตุของโทสะก็คือพยาบาทวิตก พยาบาทวิตกคืออะไรก็คือ เพ่งโทษผู้อื่น มองความไม่ดีของผู้อื่น โดยความไม่พอใจแหละว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ไม่ถูกใจตัวเอง นั่นแหละพยาบาทวิตก เรื่องที่จะทำร้ายเขา อยากจะทำร้ายเขาอยากจะว่าเขาเนี่ย ความคิดชนิดนี้เป็นสมุทัยเป็นเหตุให้โทสะเกิดขึ้นเราจะเห็นเลยโอ้ อันนี้พยาบาทวิตก ใหม่ๆมันจะรู้โทสะ รู้ไปรู้ไปมันจะเห็นเหตุของโทสะ พอเกิดจากพยาบาทวิตก รู้ไปนานๆเห็นอีกนะอ้าวเราพยาบาทวิตกมาจากไหน มาจากโมหะคือความเผลอ ถ้าเราดูจิตจนนานจะเห็นว่าก่อนที่มันจะไปคิด ก่อนที่จะคิดเป็น พยาบาทวิตกขึ้นมาเนี่ยจิตมันจะหลงก่อนแล้วมันจะเคลื่อนก่อน จิตมันเคลื่อนมันขยับออกจากฐาน ขยับไปจากความรู้สึกตัวขยับปุ๊บ ถ้าเรารู้ทันนะ มันก็ตั้งมั่นขยับปุ๊บรู้ทันตั้งมั่นมันคิดไม่ได้เลย เมื่อคิดไม่ได้ พยาบาทวิตกก็เกิดขึ้นไม่ได้ แต่ไปเพ่งโทษคนนู้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีไม่ถูกใจเรามันคิดขึ้นไม่ได้ เมื่อพยาบาทวิตกไม่มี โทสะมันก็ไม่มี นั้นถ้าใครเห็นจิตเคลื่อนแล้วรู้ทันจิตเคลื่อนรู้ทันเนี่ยมันละได้ทั้งโลภะโทสะโมหะ เบื้องต้นก็ละได้ชั่วคราว ถ้ารู้ไปนานๆก็จะละได้เป็นขั้นๆไป ตัวจิตเคลื่อนเนี่ย มันจะรู้ได้เป็นบางคนนะถ้าคนไหนเห็นจิตตัวเองอะ เกิดจักขุจักขุงตปาธิญาณตปาธิเนี่ยจักษุเกิดไปแล้วญาณเกิดไปแล้วเนี่ยมีจักษุมีญาณมันจะเห็น จิตตั้งมั่นมันเห็นว่าจิตตั้งมั่น จิตขยับยึกยักกำลังจะคิดมันก็รู้ ขยับยึกยักแต่คิดก็รู้เคลื่อนไปนิดนึงก็รู้อย่างเงี้ย ถ้ารู้ตัวนี้ได้เนี่ยโอ้สบาย จะเห็นแค่จิต ขยับตัวจะคิดรู้ทันมันก็ดับ เหลือแต่ความว่างขยับจะคิดรู้ทันก็ดับเหลือแต่ความว่างในความว่างนั้นก็ตั้งมั่น เป็นจิตที่ ประภัสสรบริสุทธิ์ตั้งมั่นอยู่ มีความสุข นิวรณ์ไม่ครอบงำ พอเผลอจะเคลื่อนอีกก็รู้ทันอีก มันจะรักษา ความเป็นประภัสสรความว่างไว้ได้ จะเห็นโอ้ ในจิตเช่นนี้เนี่ยมีทั้งศีล จิตที่ตั้งมั่นมีทั้งศีล มีทั้งสมาธิมีทั้งปัญญาครบ สติปัฏฐานสี่ก็อยู่ในนี้แหละ โพชฌงค์ก็อยู่ในนี้แหละ อะไรมากมายแปลกไปในนี้แหละมันจะเกิดขึ้นทันที ถ้าเราไม่สติรู้ทันจนมันเผลอไม่ได้นะจิตตั้งมั่นอยู่ นั่นแหละศีลสมาธิปัญญาตรงนั้นเนี่ย เป็นกุศล เราเห็นหน้าตาของกุศลว่าเป็นอย่างนี้มีความสุข แต่พอจะขยับไปเป็นอกุศลแล้วก็รู้ มันจะพลิกระหว่างกุศลกับอกุศลแล้วก็รู้ทันในตรงนี้แหละ ถ้ารู้ได้อย่างนี้นี่ไวเลยเนี่ยธรรมะมารวมตรงนี้แหละ สมาธิจิก็เกิดขึ้น ธรรมะก็จะประชุมกันสัมมาสังกัปปะก็เกิดขึ้น เกิดขึ้นได้ไงอย่างที่สัมมาสังกัปปะ พระเจ้าตรัสไว้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัมมาสังกัปปะเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัมมาสังกัปปะเป็นอย่างไรสัมมาสังกัปปะคือ ความดำริในการออกจากกามความดำริในการไม่พยาบาท ความดำริในการไม่เบียดเบียน อันนี้เรากล่าวว่าสัมมาสังกัปปะเห็นไหม ถ้าเรารู้ทันจิตมันจะดำริไปหากามแล้วก็รู้ทันมันก็ดับ นั่นแหละดำริจากกามแล้ว ถ้าเรารู้ทันจิตมันจะดำริไปในความพยาบาท ขยับไปเรารู้ทันแล้วมันก็ดับเป็นการดำริออกจากพยาบาท ถ้าจะดำริไปในการเบียดเบียนเราก็รู้ทันมันก็ดับ พอดำริเป็นการดำริจากการเบียดเบียน สัมมาสังกัปปะก็จะเกิดขึ้นนะไปรู้ทันจิตเนี่ยมรรคก็จะมาประชุมกัน สัมมากัมมันตะก็เกิดขึ้นในจิตตรงนั้นแหละ คือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการฆ่าสัตว์จากการลักทรัพย์จากการประพฤติผิดในกามมันไม่มีเราจะไปฆ่าสัตว์จะไปลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม สัมมาวาจาก็จะเกิด คือเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดปด เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดส่อเสียดเจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดคำหยาบ เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อพวกนี้ ขณะที่เรารู้สึกตัวไม่หลง ความดำริความคิดที่จะไปพูดปด พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ มันจะมีมาจากไหนไม่มี ถึงมันจะเกิดขึ้นเราก็รู้ทันมันก็ดับรู้ทันมันก็ดับนะ สมาจาเราก็บริสุทธิ์ เนี่ยอานุภาพของการรู้จิต ถ้าเรารู้ทันจิตเนี่ยสมาธิติก็เกิดสมาสังกัปปะก็เกิดสมากัมมันตะก็เกิดสมาวาจาก็เกิด ไปถึงสมาชีวะสมาวายามะสมาสติสมาสมาธิก็ประชุมกันลงในจิตนั่นแหละ เมื่อเรารู้ทันจิตนี่ การประพฤติทางกายเราก็เป็น กายสุจริต ประพฤติทางวาจาก็เป็นวจีสุจริต ทางใจเราก็เป็น มโนสุจริตสุจริตสามก็จะเกิดขึ้น เมื่อสุจริตสามเกิดขึ้น สติปัฏฐานสี่มันจะเป็นเหตุให้สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ เมื่อสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ก็เป็นเหตุให้โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ เมื่อโพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์วิชาและวิมุตติก็จะบริบูรณ์เกิดขึ้น ให้เรารู้ทันจิต เพราะกิเลสมันเกิดที่จิต ละก็ละที่จิต อย่างเช่นโทสะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดที่ไหนเราลองดู ใครเป็นชอบมีโทสะ ถ้าเราดูเห็นว่าอ้าวมันเกิดที่ใจเรา โทสะเกิดที่ใจเรา อ้าวมันต้องดับที่ใจเราเนี่ย จะไปดับคนอื่นได้ไงจะไปแก้คนอื่นได้ไง ไฟไหม้บ้านเราต้องดับบ้านเรา มันจะเห็นชัดเลย แล้วจะเห็นว่าโทสะเป็นของร้อน มันเกิดก็เรารู้ทันมันก็ดับพอดับแล้ว ทุกข์มันก็ดับ ปัญหาก็ดับความวุ่นวายต่างก็ดับ จิตเราตั้งมั่นประภัสสรผ่องใส ไม่จบที่เรา ใครจะโกรธต่อไปก็เรื่องของคนนั้นนะมันจะจบที่เราเลยนะ มันจะไม่ไปแก้คนอื่นหรอก เวลาเห็นคนอื่นโกรธมันแทนที่จะโกรธตอบมันจะ ตรงกันข้ามเลยมันจะสงสารนะ โดยเฉพาะนักปฏิบัติธรรมมันเห็นว่าโอ้คนนี้ ปฏิบัติธรรมมาตั้งนาน ไปมาหลายวันหลายวาจนไม่รู้กี่สิบปีจนหัวงอกแล้ว ยังพูด ปดอยู่ยังพูดส่อเสียดอยู่นินทาคนอื่นอยู่ยังพูดคำหยาบอยู่พวกเนี้ย พูดส่อเสียดพูดคำหยาบพวกเนี้ย มันมาจากโทสะในใจคือไม่ชอบนั่นแหละ เราเห็นว่าคนนี้ไม่ได้อะไรเลยปฏิบัติธรรม ไม่เข้าใจในกุศลหรืออกุศล ถูกโทสะครอบงำ ตั้งแต่เข้าวัดใหม่ๆจน หัวงอกเรายังไม่รู้ว่าตัวเองเป็นทาสของโทสะ ไปไหนก็หอบแต่โทสะไปไม่จะหอบโทสะบังคับ ไปสำนักไหนก็เกิดโทสะกลับไปบ้านก็เกิดโทสะ ไปวัดก็เกิดโทสะไปบ้านก็เกิดโทสะไปโรงเรียนก็เกิดโทสะไปไหนไม่แต่โทสะ เราก็ไม่รู้ตัวเองว่าเป็นคนโทสะจริต แต่เข้าใจว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมอันนี้เราจะเห็นเยอะเลยนะในประเทศไทย เราจะเห็นอาการสังเกตไม่สังเกตก็รู้เราคนโทสะ ไปไหนก็นินทาไปเรื่อยบ่นไปเรื่อย เราได้แต่สงสารโอ้คนนี้ไม่ได้อะไรเลย ไม่มีธรรมใดๆในใจเลย ยังไม่รู้เลยว่าตัวนี้เป็นอกุศลควรละ เป็นธาตุของอกุศลแบบไม่รู้สึกตัวมันน่าสงสารนะคนเราเป็นนะ แทนที่เราจะโกรธเขาเราก็สงสารโอ้ กิเลสมันหลายนะมันสามารถที่จะหลอกคนจน คนเป็นทาสของมันไม่มีโอกาสที่จะ รู้เลย ว่าโทสะกำลังเผาอยู่ กับเห็นดีเห็นงามกับมัน ต้องไปนินทากันไปทะเลาะกันนะ ตามสื่อเนี่ยเห็นเยอะเลยโทสะนะทั้งนั้นแหละ เป็นส่วนมาก ดูตามสื่อตามข่าวแล้วก็ตาม โจมตีกัน โดนโทสะไหม้เผาใจอยู่จนทะเลาะกันไม่รู้เรื่องนั่นแหละ ทั้งที่อวดว่าเป็นนักปฏิบัติธรรมนะ เรามองไปเราจะสงสารนะว่าโอ้ มันคงเป็นที่บุญบารมีเขามันยังไม่พอปัญญาเขายังไม่เกิด เขาก็ต้องทุกข์ต่อไปรับกรรมต่อไปทะเลาะกันต่อไป ได้แต่รอว่าเมื่อไหร่เขาจะมีปัญญา รู้ว่าทั้งหมดเป็นของต่ำ เป็นอกุศล เมื่อรู้แล้วเขาจะได้ออกจากตรงนั้น ตอนนี้เขาไม่รู้เลยมันก็น่าสงสารมันเหมือนกับบุคคลที่ตกน้ำลอยไปตุ๊บป่องตุ๊บป่องไม่จะตายแหล่ไม่ตายแหล่ เรื่องหนึ่งก็เหมือนกับคนบ้าที่เข้าใจตัวเองเป็นคนดี เราเห็นว่าคนบ้า อวดตัวเองว่าเป็นคนดีเราก็น่าสงสารเหมือนกันมันบ้าแต่ไม่รู้เรื่องของมัน นั่นแหละ อาจารย์ได้กล่าวว่านักปฏิบัติธรรมต้องมีสติ รู้ทันจิตตัวเอง ว่าจิตของเราเนี่ยเป็นกุศลหรืออกุศล มีธรรมที่เกิดในจิตเนี่ยเป็นโทษ หรือไม่เป็นโทษ ธรรมในจิตเราเนี่ยควรเสพหรือไม่ควรเสพเป็นธรรมเลวหรือปาณีต เป็นธรรมดำหรือธรรมขาว ถ้าเรามีสติรู้สึกตัวขึ้นมา จิตมันไม่หลงมันตั้งมั่นประภัสสรอยู่เนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นกุศล เป็นกุศลผ่องใสมีความสุข แต่เมื่อใดอกุศลแทรกขึ้นมาเราเห็น มันจะเห็นชัดเลยเพราะมันมีกุศลเป็นพื้น อกุศลเกิดขึ้นรู้ทันจะรู้แล้วอ้าวมาแล้วมันก็ดับ อะไรมารู้ธรรมมันดับไปหมดเลยเราไม่รับมันเข้ามา เนี่ยเราควรมีสติรู้ทันจิตถ้าอย่างนี้เนี่ยกายก็จะสุจริต วจีก็สุจริตมโนก็สุจริต จิตที่รู้สึกตัวตั้งมั่นไม่หลงอยู่แหละมีทั้งศีลสมาธิปัญญา ธรรมทั้งหลายก็เกิดในจิตนั่นแหละ อะไรมากดวงแปดก็จะไปชุมพุทธิปักขิยธรรมก็จะไปชุมลงถ้ามีกำลังก็จะตัด อกุศลตัดครั้งแรกเรียกว่าโสดาบันสมมุติเรียกว่าโสดาบัน ตัดครั้งที่สองก็เป็นพระสกิทาคามีตัดครั้งที่สามก็เป็นพระอนาคามี ตัดครั้งที่สี่ก็เป็นพระอรหันต์ ทั้งหมดนะมันจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะมันเป็นเพียงสมมุติ ให้ชาวโลกรู้เฉยๆที่จริงแล้วสภาวะไม่มีชื่อหรอก แต่มันจะเป็นไปอย่างที่ว่าได้อ่ะ มันต้องรู้ จิตตัวเองอ่ะรู้แบบชัดเจนเลยนะ อย่างนั้นที่กล่าวมาถ้าไม่รู้อย่างเช่นโกเดี๋ยวก็ไม่รู้นะโอ้ ยังไกลอยู่ เราแต่ชาตินี้เลย นับเป็นอสงไขยว่าไม่รู้จะได้ธรรมะเขาไหมถ้ายังโกรธยังไม่รู้นะ โกรธอยู่ไม่รู้นินทาอยู่ไม่รู้ ปฏิฆะเพื่อนอยู่ไม่รู้เนาะ อันนั้นมันเป็นนรกนั่นนะอยู่ในหม้อนรกยังไม่รู้ตัวเองเป็นนรกมันจะบรรลุธรรมกับเขาได้ไง นักปฏิบัติธรรมต้องมีสติรู้ทันจิต ราคะกินาโทสะกินาโมหกินา ตอนนี้จิตเรามีราคะไหมไฟราคะเผาไหม ตอนนี้จิตเรามีโทสะคือไฟโทสะเผาไหม ตอนนี้จิตเรามีโมหะ คือไฟโมหะเผาไหม ถ้ารู้ทันจิตก็จะรู้ว่าอะไรมันอยู่ในใจเรา เพียงแต่รู้ทันเท่านั้นแหละ มันก็สลายของมันไปเองเพราะไม่มีเหตุ เพราะการรู้ทันสติมันตื่นขึ้นมานะสติเป็นกุศลมันเกิดขึ้น เมื่อสติถูกต้องเกิดขึ้นเราฝึกมาดีแล้วเนี่ยสมาธิก็ตั้งมั่น เมื่อสมาสติเกิดขึ้นสมาธิเกิดขึ้นปัญญาก็สว่างไสว จิตก็กำจัดอกุศลออกไป จิตเราก็ว่างสว่าง บริสุทธิ์ หยุดการปรุงแต่ง หยุดการแสวงหา หยุดกิริยาของจิต ไม่มีอะไรเลยไม่เลยสักอย่าง แต่ความว่างประภัสสรผ่องใสอยู่ นั่นแหละจิตเป็น กุศลเป็นสิ่งที่เราควร พอกพูนบ่อยๆนั่นเป็นสติรู้ทันจิต ให้มีสติรู้ทันจิตอย่าให้อกุศลก็ครอบงำ